สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สถาบันบางกอกแดนซ์หรือ Bangkok Dance Academy เป็นสถาบันสอนศิลปะการเต้นแห่งแรกในประเทศไทย ที่มีชื่อเสียงมายาวนานกว่า สาม ทศวรรษ ด้วยมาตรฐานการเรียนการสอนที่ได้มาตรฐาน โดยมีหลักสูตรการเต้นทุกยุคทุกสมัยอาทิ บัลเล่ต์แจ๊สแดนซ์ นาฏศิลป์ไทย ยิมนาสติกลีลา บอลรูม และลาติน รวมแล้วมีถึง สิบเอ็ด สาขาการเต้น โดยมีดารานักแสดงที่เคยเป็นนักเรียนและก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นจำนวนมากเรียนที่นี่ค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บางกอกแดนซ์อะคาเดมี่ ดอท คอม ค่ะ
สถาบันบางกอกแดนซ์เนี่ยนะคะเราจัด เรียกว่าเป็น Grand Performance เนี่ยอยู่เป็นประจำซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสอง แล้ว เราดำเนินกันมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ในทุกๆ ครั้งเนี่ยนอกเหนือจากการที่จะเปิดโอกาสให้กับนักเรียนได้มีโอกาสที่จะได้แสดงทักษะที่ตัวเองทางด้านศิลปะการเต้นแล้วเนี่ยที่ตัวเองรับเรียนมาเนี่ยเราอยากที่จะปลูกฝังให้เขาได้มีความรู้สึกถึงจิตอาสา ซึ่งเขาสามารถที่จะจะเรียกว่าแม้ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ยังไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมายเป็นเป็นล้านล้านแต่เขาสามารถจะใช้ความสามารถของเขาเนี่ยมาช่วยสังคมได้ นี่ก็คือจุดประสงค์หลักของเราอะนะคะ เป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักเลยที่ที่สถาบันบางกอกแดนซ์ให้ให้ทักษะกับเด็กๆ นอกห้องเรียน อันนี้
ค่ะเพราะจริงๆแล้วเราเชื่อว่าการเต้นน่ะค่ะหรือว่าศิลปะการแสดงหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับ art ก็ตามอะค่ะมันสร้างให้คนน่ะแข็งแรงขึ้นอันนั้นคือจุดมุ่งหมายในการสอนการเรียนการเต้นของเราแล้วก็กิจกรรมนอกห้องเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องสนับสนุนอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะทำแค่เล็กๆอะค่ะเราก็อยากจะให้น้องได้คุณภาพที่เป็น international จริงๆลงละครแสงสีเสียงเทคนิคทุกอย่างที่มันท้าทายเขาและท้าทายทีมงานของพวกเราเองด้วยค่ะทุกๆปีทำมาตลอดค่ะ
ค่ะทำแบบ
ค่ะการแสดงปีนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นสองเอ่อสององค์นะคะองค์แรกก็จะเป็นการแสดงของเด็กตั้งแต่สองขวบครึ่งมาเลยค่ะจนถึงประมาณประมาณ เจ็ดแปด ขวบอะค่ะก็คือ Junior Performance ที่เราจะรวบรวมน้องเล็กทั้งหมดของสถาบันเลยแล้วก็ครึ่งหลังนะคะเอ่อเรื่องแรกชื่อ The Explorer ค่ะเราเล่าเรื่องเป็นเหมือนเอ่อสมัยการประกันประชมภัยของเขาก่อนที่จะเป็นช่วงโควิดซึ่งน้องๆทุกคน relate อยู่แล้วในยุคนี้นะคะส่วนในครึ่งสองนะคะก็คือเรานำนิทานอมตะอีสปที่เป็นนิทานสอนใจด้วยทั้งหมดสี่เรื่องนะคะเอ่อเอามาทำให้เป็นการเต้นร่วมสมัยแล้วก็เอ่อสร้างความเรียกว่าอะไรที่มันมากกว่าเป็นแค่เหมือนการแสดงโรงเรียนนะคะประสบการณ์ในการชมเอยหรือว่า เอ่อการท่าที่แต่งที่ออกมาเป็นแนวร่วมสมัยหลาย ๆ อย่าง เชื่อว่าคนดูที่จะมาดูอะค่ะ จะต้อง unexpected แน่นอนค่ะ
ก็ได้อรรถรสนะคะ แล้วก็ได้ได้พบกับศาสตร์ของการเต้นศิลปะการเต้นหลากหลายรูปแบบ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยมีทั้งบัลเล่ต์มีทั้งแจ๊ส lyrical มี contemporary มี tap นะคะอ่า
มี Spanish
มี Spanish มีฮิปฮอปอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่าเป็นครบรสค่ะเดียวกับทั้ง
ค่ะ
สิบเอ็ด ครั้งที่ผ่านมาเลยนะคะ ทางสถาบันก็จะมอบเออรอบเนี่ยนะคะคือรายได้รายได้จากจากการที่จะจะจำหน่ายของรอบการกุศลเนี่ยค่ะไปให้กับองค์การองค์กรการกุศล ซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นโรงเรียนนะคะ เรียกว่าโรงเรียนเทิดพระเกียรตินะคะของสมเด็จพระเทพในตอนวาระที่ท่านพระองค์ท่านครบรอบ สี่สิบแปด พรรษาค่ะ อันนี้ที่ที่จังหวัดลำพูน
ที่จังหวัดลำพูนค่ะ ใช่ เพราะว่าเราเชื่อว่าเหมือนเราใช้การเต้นเป็นการช่วยเหลือผู้ที่อาจจะได้ไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสเท่าเราต่างๆได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วซึ่งจุดประสงค์ของการตั้งโรงเรียนนี้ก็คือเป็นสิ่งที่คือโดนใจต้อยเองด้วยอะนะคะที่ว่าครูเองรู้สึกเลยว่าเหมือนกับว่าเด็กๆทุกคนในบางกอกแดนซ์ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นผู้หญิงทั้งนั้น ดังนั้นเราอยากให้เด็กผู้หญิงได้เติบโตขึ้นมาอย่างมีความมั่นใจ แล้วอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ดังนั้นโรงเรียนนี้ก็มีจุดประสงค์เดียวกันที่อยากจะให้เด็กผู้หญิงได้มีอนาคตที่ไกลก้าวไกลออกไป
ค่ะ การแสดงมี สอง รอบเท่านั้นนะคะ ก็คือวันที่ สิบสี่ นะคะ รอบ ห้า โมงคือวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะ รอบบ่าย สามโมงครึ่งค่ะ การแสดง สอง ชั่วโมง แล้วก็ได้รับทุกอย่างเต็มอรรถรสแน่นอนค่ะ
กันค่ะเราก็คาดหวังเลยค่ะว่าแน่นอนเพราะว่าด้วยความตั้งใจร่วมแรงร่วมใจเลยนะคะของทั้งคณะครูคณะโปรดิวเซอร์ซึ่งพวกเราเนี่ยทั้ง create ต่างๆแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราเปิดโอกาสให้กับเรียกว่าคนรุ่นใหม่ต้องพูดคนรุ่นใหม่เลยจะเป็นโปรดิวเซอร์จับคู่นะคะกันคือตั้งแต่ผู้ที่มีประสบการณ์มากๆเนี่ยแต่เขาไม่กักกันเลยค่ะเพราะว่าโปรดิวเซอร์รุ่นรุ่นใหม่เองก็จะใช้ความคิดใหม่ๆเข้ามาสร้างเสริมทำให้
อ่าใช่
production ครั้งนี้ดูแปลกใหม่ออกไปค่ะ
ต้องพูดว่าการแสดงของบางกอกแดนซ์ทุกครั้งอะค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งการ organize creative rehearsal ทุกๆอย่างตั้งแต่ต้นจนจบเป็นทีมงานของบางกอกแดนซ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ in house ตลอด
In-house หมด
ตลอด ไม่เคย ไม่เคยใช้แบบข้างนอกเลย ก็คือเราก็สะสมประสบการณ์ขึ้นมา แล้วก็ในการผลักดันตัวเอง แล้วก็ดันเพดานของเราขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีอยู่แล้ว ก็มั่นใจว่าเราพิเศษแน่นอนค่ะ ในการแสดงในครั้งนี้
ค่ะ จะเห็นว่าเมื่อกี้นี้มีน้องๆที่มามาร่วมถ่ายภาพด้วยกันใช่ไหมฮะจะเห็นตั้งแต่สี่ขวบสามขวบกันใครจะทราบนะคะก็จะเช่นเดียวกันกับโปรดิวเซอร์ของครั้งนี้ก็คือเขาก็มาร่วมเต้นอยู่กับเราตั้งแต่เขาอายุสี่ขวบจนตอนนี้เขาขึ้นมาเป็นเด็กโตจนขึ้นมาเป็นอาชีพจนขึ้นมาเป็นคุณครูและตอนนี้ก็มาผลิตแล้วขอฝากด้วยนะคะสถาบันบางกอกแดนซ์อยู่มานี่เราปีที่สามสิบสามแล้ว
ที่ ครู มาเป็นผู้ผลิตแล้ว
ต้อยเมื่อตอน สามสิบสาม ปีก่อนไม่ได้คาดคิดเลยว่าศิลปะการเต้นจะเป็นที่ยอมรับได้นั่นก็คือแรงที่พยายามผลักดันให้ให้มาตรฐานเศรษฐกิจในด้านของศิลปะการเต้นเนี่ยมากขึ้นเป็นที่แพร่แพร่หลายมากขึ้นและมีมาตรฐานมากขึ้นด้วยซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเราได้ทัดเทียมเกินแล้วก็ได้เดินหน้าเกินกว่าในระดับเอเชียแล้วนะคะดังนั้นสถาบันบางกอกแดนซ์เองนอกเหนือจากที่ที่ไปแข่งขันต่างประเทศหรือจะไปเป็นการแสดงแล้วก็จะต้องการกำลังใจและก็แรงใจนะคะจากผู้สนับสนุนทั้งทางทั้งภาคเอกชนภาครัฐที่จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราดำเนินต่อจากรุ่นต้อยเองต่อไปเป็นรุ่นต่อไปแล้วก็จะอยู่ช่วยกันนะคะอยู่อยู่พัฒนาประเทศไทยเยาวชนไทยต่อไปแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็คืออยากจะฝากไว้ตามนี้ว่า คุณ คุณ คุณแม่เริ่มมาตั้งแต่ยังไม่มีโรงเรียนสอนเต้นในห้างเลยค่ะ จนถึงวันเนี้ยการเต้นมันกลายเป็น Pop Culture ไปแล้ว เรามีการเต้นมาหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าอยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งคือว่าการเต้นบัลเลต์หรือการเต้น Classical หรือเทคนิค training อะค่ะที่ถูกต้องและปลอดภัยต่อร่างกาย เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถึงแม้ว่าจะมีการเต้นมาหลากหลายรูปแบบ แต่การที่รู้หลากหลาย หลากหลายรูปแบบ แล้วก็เริ่มจากพื้นฐานที่ถูกต้องขึ้นไปอะค่ะที่มั่นคง
ที่มั่นคงหน่อยค่ะ
มันจะทำให้น้องแข็งแรงขึ้นทั้งภายในและภายนอกค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยละค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยละค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ